สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Manchester United ครับ อี พี ที่ ห้าสิบห้า ครับ มาครับ ใครยังเปิดไม่ได้มาคัดแรชฟอร์ด ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดลองสูตรครับ ของผู้ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรครับ ส่วนมากจะได้เออร์วินกับกิ๊กครับ แต่แพ็คนี้ผมน่าจะคัดมาเฉพาะแรชฟอร์ดนะครับ ไม่แน่ว่ากิ๊กหรือเออร์วินผมจะลงหรือเปล่า เดี๋ยวดูเวลาอีกทีเนาะ ผมอัดคลิปนอกสถานที่ครับ ถ้ามีเสียงเล็ดลอดอะไรออกไปก็ขออภัยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปครับ ผมลงให้ทุกคลิปเนาะ ส่วนคนไหนที่รู้สเต็ปการเปิดแล้วก็ลุยได้เลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มา ก่อนจะเข้าสูตรก็นั่นแหละครับ ส่วนมากก็จะเปิดสเกลทิ้งเนาะของผม แต่ผมส่งเสริมให้เล่นออนไลน์นะครับ หนึ่งถึงสาม แมตช์ค่อยมาเปิด แพ็คนี้ผมไม่ว่างรับงานนะครับ น่าจะยาวๆเลยครับ ช่วงนี้งานยุ่งนะครับ ก็ทั้งที่ทำงานทั้งที่บ้านเนาะ ถ้าจบงานทดลองสูตรก็คงจะหยุดเลยละครับ มาครับ เข้าสูตรกัน สูตรของเรา อี พี นี้คือ สอง สอง ครับทุกคน สอง สอง เปิดดูข้อมูลแลนคิกครับ สองครั้ง และไปจบที่โมเมดซาร่าครับ สองครั้ง สอง สอง ครับ ใช้กับ ไอ ดี อื่น อาจจะไปออกตัวอื่นก็ได้นะทุกคน มันก็ไม่แน่ครับ หนึ่งสูตรไม่เกิน หนึ่งพัน ทองครับ อย่าลืม หรือไม่ก็ใช้สลับกันกับ สอง ตัวเดียวเนาะ ผมยังแนะนำอยู่นะครับ สอง ตัวเดียวใช้ได้ทุกแพ็คครับทุกคน ไอ ดี นี้ให้มา หนึ่งพัน ทองครับ เปิดได้เออร์วินกับแรชฟอร์ดครับ ก็เอาแรชฟอร์ดมาลงให้เนาะ หลายๆคนคงจะอยากได้แรชฟอร์ดกันมากกว่านะครับ ส่วนเออร์วินกับกิ๊กน่าจะมีส่วนน้อยเนาะ ก็ลองดูครับ ยังไงเราก็ต้องใช้ทองเปิด ตอนกดไซก็เหมือนเดิมครับ กดไซค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยครับ เห็นเท้าขวาและผิวสีก็ใช่เลยครับ แน่นอนครับมาคัสแรชฟอร์ดแน่นอน เพราะว่าแพ็คนี้มีคนเดียวที่เป็นนักเตะผิวสีนะครับ คนไหนเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการ รักษาสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย